เราเกิดมาเป็นคนไทยเราเกิดมาเป็นคนไทยสำคัญยิ่งใหญ่คือวัฒนธรรมทุกคนละควรท่องควรจำทุกคนละควรท่องควรจำท่องวัฒนธรรมของไทยดีงามตามโบราณเขียนไว้วัฒนธรรมไทยสวยงามล้ำค่าธรรมไทยสวยงามล้ำค่ากมันละยาถึงกิริยาการว่าจะว่าคนไทยอ่อนน้อมอ่อนน้อมผู้อ่อนน้อมอ่อนน้อมเดือกวมเมาอ่อนมนทำบุญเข้าวัดฟังธรรมทำบุญเข้าวัดฟังธรรมคือวัฒนธรรมและประเพณีไทยแต่งตัวแล้วก็แบบไทยแต่งตัวแล้วก็แบบไทยละผ้ามีผ้าไหมคนไทยเราเก่งผ้ามีผ้าไหมคนไทยเราเก่งเราต่อใจเองมาด้วยภูมิปัญญาผ้าสบายเบียงใบผ้าสบายเบียงใบเวลาเขาไปกระทำบุญเด้อแม่ เขาไปกระทำบุญเด้อแม่ผ้าไหมผ้าเพียกระพานผ้าเบียงใบเบียงใบผู้เบียงใบเบียงใบเวลาไหวพุทธคุณเขาวัดทำบุญทำบุญรักษาศีลห้าทำบุญรักษาศีลห้าเขาเคยทำมาแต่โดนแล้วเขาเคยทำมาแต่โดนแล้วผู้ข่าวหมอลำดินท้องหน่อยปากไฟขอบอกซ้ำนี่สักวันครับ
โอ้ลำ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 โอ้ลำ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 เราได้ฟังประจำแต่ไม่รู้ความหมายโปรดฟังทางหญิงและชายโปรดฟังทางหญิงและชายจะสาธยายถึงที่มาของคำอันคำว่าหมอลำเป็นมาอย่างไรได้โปรดตั้งใจฟังเอาเรื่องราว เรื่องหมอลำใครใครก็รู้เรื่องหมอลำใครใครก็รู้แต่หากถามดูถึงที่มาของคำคำตอบก็เพิ่มเพิ่มพำพำคำตอบก็เพิ่มเพิ่มพำพำเอาสาระเงื่อนงำอะไรไม่ได้ได้แต่ตอบเรียกไปว่ามีมานมนานแต่บรรพกาลนำมาหลายร้อยปี ประวัตินี้มาโดนนั่นลำประวัตินี้ละมาโดนนั่นลำอันคำว่าหมอลำเบาไว้หลายซอจะแม่แต่พ่อปู่ตายาโซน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 คนเนื้อเถ่าเปิ้นเรามาคำว่าลำนี่นาสันนิษฐานว่ามาคือลำไม่ไผ่สิ่งแดงยาวเอิดว่าลำบอกไว้ บอกไว้แล้วบอกไว้บอกไว้ลำทานลำห่วยเนี่ยก็แม่นดักกันสันนิษฐานอีกคำจากหนังสือนิทานนักปราชญ์เขียนใส่ใบลานเฮือจานไว้ เฮือจานไว้ เมื่อสิบของผมบาหมอลำบอกเงินชวนพิชิตชัยขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
เชิญชวนมาม่วนกันเถิดหนาเชิญชวนมาม่วนกันเถิดหนาหมอลำจะพาไปท่องเที่ยวจะมา คนเดียวหรือเที่ยวรวมกลุ่มก็คุ้มสุดแสนเที่ยวแบบสบายสบายรวมทุกสไตล์ขอนแก่นไทยแลนด์เชิญชวนพี่น้องทั่วแดนมาเที่ยวขอนแก่นแดนงาม ชมแหล่งอารยธรรมหลายแหล่งลึกล้ำปูชนียสถานชมแหล่งอารยธรรมหลายแหล่งลึกล้ำปูชนียสถานเจดีย์ที่เก่าแก่ยาวนานหนึ่งในอีสานคือพระธาตุขามแก่นเจ้าพุทธแดนมากราบไหว้บูชา วัดอารามหลวงพระธาตุเก้าสันศาลปูหลักเมืองกันลือเรื่องโดดเด่นเป็นศูนย์รวมใจคนกระบายบ่เว้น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 ถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจ เที่ยวไปละในทุกทุกที่ เที่ยวไปละในทุกทุกที่ขอนแก่นมากมีของดีล้ำค่าเมืองหมอแคนแดนหมอลำเลิศค่า เลิศค่าเออเลิศค่าเลิศค่าทุกสาขาพร้อมครบสุอันสถานศึกษามหาลัยเลืองลำทางด้านศิลปกรรม กับผู้เฟือง
นิสัยคนไทยของเรานิสัยคนไทยของเราคนแก่คนเฒ่าและปู่ย่าตายายท่านสอนให้รักความเป็นไทยท่านสอนให้รักความเป็นไทยสอนให้มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เคารพพ่อแม่ปู่ย่าตายาย รู้จักทักทายสวัสดีรู้จักทักทายสวัสดีแสดงถึงไมตรีเมื่อได้พบกันฐานะสูงต่ำสำคัญฐานะสูงต่ำสำคัญด้วยความผูกพันกับผู้น้อยผู้ใหญ่ธรรมเนียมของไทยพบกันสวัสดี ผิดพลาดขาดตรงอะไรผิดพลาดขาดตรงอะไรขอโทษขออภัยธรรมเนียมไทยเรามีขอบคุณน้ำใจไมตรีขอบคุณน้ำไมตรีรู้รักสามัคคีคนไทยในชาติประชาชนฉลาดทำให้ชาติเจริญ ขอบคุณหลายๆเด้อทานขอบคุณหลายๆเด้อทานกระทรวงวัฒนธรรมกรรมการยิ่งใหญ่อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทยสืบต่อไปอนาคตข้างหน้าจะมีลาเป็นเสื่อมหายขอบคุณเจ้านายที่ไม่ใจเป็นห่วงขอบคุณกระทรวง หลายๆเด้อ
เอาบัดนี้อาจารย์หันไปทางขี้ผู้หญิงครับ
สวัสดีค่ะคือวันจันทร์กระจางค่ะ อาเซินมามวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวขอนแก่นนะคะเมืองหมอแคนแดนหมอลำค่ะพี่น้อง ดิฉันจะขอไว้พร ดิฉันจะขอไว้พรจะขอวิงวอนเทพไทยขอให้สม หรือไทยที่ท่านมาให้คำปองขอให้มีเงินทองทรัพย์สินไหลนองเข้ามากล้นเทพเจ้าช่วยดลให้ทุกๆคนละจงมีพลังทุกๆคนละจงมีพลัง อ้าวฟัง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 พร อ้าวฟัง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 พรฟังหมอลำก่อนแม่ขอส่งมา ทุกท่านปราศจากโลคาทุกท่านปราศจากโลคาสมปรารถนาด้วยกันทุกคนสมปรารถนาด้วยกันทุกคน อย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้ ไฟไฟให้ได้ดีห่างให้โรคาสู่คนเดินทางมีเงินล้าน ใส่กระเป๋าดอกหน้านี่นะเราคนไทยนี่นะ นี่นะเราคนไทยนี่นะให้หายโรคาสู่คนดีอยู่ดีมีใจ ให้รวยรวยสุขคนเด้อ พี่ลืมตาน้องละเลือพี่ลืมตาน้องละเลือก็พี่ตั้งคือเมาเหล้ากินสุราเจ้าเมาพี่เหล้าลืมเมีย โอ้อยู่บ้านตัวนั้นเมาเสีย ลืมลูกลืมเมียปล่อยให้นั่งเสียใจปล่อยให้นั่งเสียใจ ไปละที่จ้าฉันไป ไปที่จ้าฉันไปขอฉันพี่ไปเอาเราในเสีย เมียเราพี่เที่ยงละเมีย เมียเราพี่เที่ยงละเมียนะเจ้าไปเสียใจเลยออกมาถ้าพี่ใจอยากสุลา ถ้าพี่ใจอยากสุลาขอเชิญพี่มาอย่ามาไกลไปเสียไปไปเสีย พี่ไปสา ไปกันสาตัวโนคนเดียวโนสีจูคนเดียวไปกันสาไอ้มันเถิดเจ้าไปเอาเรามันเถิดพี่เอาน้ำคุณคุณไหลออกจากไหน้ำใส่ใส่ที่สีเธอเจ้าละก็กินเหล้าเมาเอาหวากินบ่ไม่จังสิบ่ ใจเจ้ามันจังสิบ่ไว้ใจเจ้าไว้ใจเจ้า เชิญท่านเราไปเที่ยวเมืองคนเชิญท่านเราไปเที่ยวเมืองคนเราไปรถยนต์และสะดวกจริงนะ
อ่ะ มาไกลของเสียงน้อยหนึ่ง เอารับกันเสียงเข้ากันมาน้อเบิด โอ้ยก็พี่ไทยเอ้ย โอ้ยก็พี่ไทยเอ้ยเบิดจะลำทั้งสันหันทั้งยาวจ้าทั้งอองทั้งยาวจ้าทั้งอองสามัคคีกันเด้อพี่น้องอย่ามองเขาแม่นเข้าใจอยู่ภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกหรือกลางทางอีสานอย่าลืมเลือน เลื่อนเลื่อนในตามเตือนน้ำมาเอาเอาความดีบ่มีซ้ำความดีบ่มีซ้ำทำความดีบ่มีนายยังบ่ใจดอกน้อพี่น้องมันนาเข้าใจกันบ่มีขาดสะบันดอกน้องพี่จงภูมิใจเฮาคนไทยคือกันบ่แบ่งปันละสะพันหลวงเฮามันร่วม กันเข้า รวมนอกกันเข้าคือข้าวเหนียวปันใหญ่ ใหญ่ใหญ่ละใหญ่ใหญ่ใหญ่ศูนย์รวมใจของพวกพี่น้องคือองค์เจ้าอีพ่อหลวงเฮานั่นละนา นาทนวนนาฮักกันนาสามัคคีกันไว้อย่าหลงลืมไว้ หลายเด้ออย่าหลงลืมไว้หลายเด้อหลายเด้อ
ดวงใจแหลมทองของไทยเรานี้เป็นเมืองที่ดีคุณธรรมประจำใจเรามาสร้างความเป็นไทยยืนบนพื้นฐานคุณงามความดีสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจ เดียว กองเกี่ยวหักกันมั่นคงกองเกี่ยวหักกันมั่นคงจิตใจจะลอยไม่มีหวั่นไหวเหนือกลางอีสานและใต้ก็เลือดเนื้อเชื้อไทยของไทยด้วยกันความผูกพันมาชั่วนาตาปีผูกพันมาชั่วนาตาปี สามัคคีสมัคคานังนันสามัคคีสมัคคานังนันตาโกสุขังเป็นของดีเลิศคุณธรรมน้ำไทยสุขอันประเสริฐบ้านเมืองที่เกิดความสงบราบรื่นราบเลื่อนราบลื่นราบรื่น
หมดที่ลำทางจันหันมันยาวเจ้าทั้งลองหมดที่ลำลองแล้วมาลำเตยเข้าใส่กันมาเต้ยพามาลำควันมาเต้ยพามาลำควันน้องขอเชิญชวนพี่อยาลุกขึ้นมา ลำฟ้อนเกิดเกสรดอกบัวเรือยัง มีเมียเรือยังอยู่เปลี่ยวน้องขอ คำเดียวจะได้ไหมก็คนงามจะได้ไหมก็คนงามโอ้ พี่เอ๋ยโอ้พี่เอ๋ยขอลมพัดเชยต้นเตยแตกแหลงความหักของน้องรุนแรงความหักของน้องรุนแรงเปรียบเมื่อลมแรงมาลุมมาตุ้มมาดังไฟสุมระในอุรามาดังไฟสุมระในอุรากะจังว่าเดียวเห็นหน้า เขามายิ้มไปลอยเขามายิ้มไปลอยว่าให้นางลำกันละเป็นนี่มอยทำไม จังไหนคนไทยไทยคือเจ้าไทยไทยคือเจ้าเอาไปแล้วมันจังสิของมาเอาเมียหมอลำจังน้องจังน้องไว้จังน้องจังน้อง แล้วจังสิคืออ้อยนั่นละนานวันในนา นานวันในนา ข้างตาเจ้าปักให้ใน ข้างตาเจ้าปักให้ใน เป็นไผ่แม่เจ้าว่าอยากได้ เป็นไผ่แม่เจ้าว่าอยากได้มันเจ็บในในหัวใจ มันเจ็บในในหัวใจน้องหัวใจน้อง
เอตะเลเตโยด เอาเสียงสวดสวดนะครับพี่น้อง เป็นจังไหนเนาะฟังล่ำบ้านเจ้าของหาลังคนกับก่อนล่ำเขาพรรษา <laughs> ว่าท่านออกอยู่ <laughs> ก็เลยเกิดบ่ออก อาจารย์ เครื่องเสียงขอเสียง ทางนี้ออกให้อีกจักหน่อยในเด้อครับเออบ่ได้ยินเสียงเจ้าของปานไหน ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับคอยปรับกันไปเนาะเอาบัดนี้ขออนุญาตเชิญลงไปพักจักหน่อยเดี๋ยวไปตั้งแต่เด็กน้อยผู้ใดหูจักว่าเจ้าของเป็นเด็กน้อยอยู่ซะก่อนผู้แรกคุณพ่อจำนงลือชากับคุณแม่ด็อกเตอร์ราตรีศรีวิไลวงศ์สิทธิพรสิได้เชิญมาล่ำสู่พี่สู่น้องเขาฟังสองอ่าสี่หาคู่ครับเมื่อนี้ อ่าเรียนเชิญครับคุณแม่ด็อกเตอร์ราตรีศรีวิไลวงศ์สิทธิพร